หาก Behemoth คืออสูรแห่งแผ่นดิน และเลเวียทานคืออสูรแห่งท้องทะเลอันมืดมิด ย่อมต้องมีสิ่งหนึ่งที่ครองเวหานภาลัย สิ่งมีชีวิตผู้โบยบินเหนือขอบฟ้าแผ่ปีกออกจนบดบังแสงตะวัน มันคือ Ziz อสูรแห่งนภา สิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาพร้อมกับมหาสัตว์ทั้งสอง เพื่อให้ทั้งสามครอบคลุมทั้งดิน น้ำและอากาศ เป็นสามเสาหลักแห่งการทรงสร้าง และคือสัญลักษณ์ของอำนาจอันไร้ขอบเขตของพระผู้เป็นเจ้า และค่ำคืนนี้ครับ ผมนิน The Mythos Requiem ในคลิปนี้มาถึงคิวของ Ziz หลังจากที่ทิ้งระยะเวลาไปนาน เพื่อเข้าสู่เทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมาครับ ที่เราทำทั้งเลเวียทานและ Behemoth ไปแล้ว ดังนั้นจึงขาดไม่ได้เลยครับ ที่จะต้องทำตัวนี้ต่อมาครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ตั้งสั้นจริงๆครับ ขออภัยจริงๆคุณผู้ชม เนื่องจากข้อมูลของ Ziz เนี่ยมีน้อยมากๆ แทบไม่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ของทั้งสามศาสนาตระกูลอับราฮัมิกครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเราไปลุยกันเลยครับภาษาฮิบรูออกเสียงว่า Ziz ตรงๆเลยครับ คือสิ่งมีชีวิตในตำนานของยิว มีลักษณะเป็นนกยักษ์คล้ายกับกริฟฟินครับ ตำนานกล่าวว่าขนาดของมันมหึมาจนเพียงแค่กางปีกก็สามารถบดบังแสงอาทิตย์ทั้งดวงได้เลยทีเดียวครับ มันถูกจัดอยู่ในหมวดเดียวกับเหล่าสัตว์อสูรขนาดมหึมา หรือสัตว์ต้นแบบแห่งสรรพสิ่ง ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Archetypal Creature ครับ ในสมัยโบราณได้กล่าวว่า Ziz มีลักษณะคล้ายกับซีเมิร์กแห่งเปอร์เซีย ขณะที่นักวิชาการสมัยใหม่เปรียบเทียบมันกับอันซูของชาวสุเมเรียนและฟีนิกซ์แห่งกรีกโบราณเสียมากกว่า ชื่อของซิสปรากฏเพียงเล็กน้อยในพระคัมภีร์ฮิบรูโดยพบได้ในสดุดีบทที่ ห้าสิบ ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ กล่าวว่าเรารู้จักนกทั้งสิ้นบนภูเขา และซิสซาไดก็เป็นของเรา และในสดุดีบทที่ แปดสิบ ข้อที่ สิบสี่ หมูป่าจากป่ามากัดกินมัน และซิสซาไดก็กินมันเป็นอาหารครับ ตรงนี้ผมแปลมาจากเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ได้อิงพระคัมภีร์ฉบับภาษาไทย อย่างไรก็ตามครับ ในการแปลเป็นภาษาอื่นโดยเฉพาะภาษาอังกฤษคำว่าซิสซาไดนั้น มักถูกตีความคลาดเคลื่อนกลายเป็นคำว่าสัตว์แห่งทุ่งนา หรือ Beast of the Field โดยไม่ได้ระบุว่ามันเป็นนกหรือสิ่งมีชีวิตประเภทใดกันแน่ จึงทำให้ซิสกลายเป็นชื่อที่หล่นหายไปจากการรับรู้ของผู้คนในพระคัมภีร์ฉบับแปลซะส่วนใหญ่ครับ ในบันทึกวรรณกรรมอรรถาธิบายของชาวยิวหรือแอกาดอตเนี่ยกล่าวว่าดังที่ลาเวียทานคือราชาแห่งปลาทะเลฉันใดซิดก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นราชาแห่งนกทั้งปวงฉันนั้นครับ ชื่อซิสเนี่ยมาจากรากศัพท์ฮิบรูที่หมายถึงความหลากหลายของรสชาติกล่าวคือเนื้อของมันมีรสชาติที่แปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คำว่าเซเนี่ยหมายถึงแบบนี้และเซหมายถึงแบบนั้น รวมกันเป็นคำว่าซิดครับว่ากันว่าซิดเนี่ยมีขนาดใหญ่โตเทียบเทียมมากกว่าเรเวียธานด้วยซ้ำข้อเท้าของมันยืนอยู่บนพื้นโลกแต่ศีรษะของมันแตะถึงขอบฟ้าสวรรค์ ครั้งหนึ่งเหล่านักเดินเรือได้มองเห็นนกขนาดมหึมาตัวหนึ่งยืนอยู่ในทะเล น้ำเพียงแค่คลุมเท้าของมันได้เท่านั้นส่วนหัวของมันนั้นชนกับท้องฟ้าเลยพวกเขาคิดว่าตรงจุดนี้น้ำนั้นคงตื้นนักจึงตั้งใจจะลงไปอาบน้ำแต่แล้วก็มีเสียงจากสวรรค์ลงมาเตือนว่าอย่าลงไปที่นั่นเลยณที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งช่างไม้คนหนึ่งทำขวานหล่นจากมือและมันใช้เวลาถึงเจ็ดปีกว่าจะตกลงถึงก้นทะเล นกที่นักเดินเรือเห็นนั่นก็คือซิดนั่นแหละครับ ปีกของมันใหญ่มากเมื่อกางออกเนี่ยบดบังอาทิตย์ได้ทั้งดวงอย่างที่ผมบอกซิดใช้ปีกเหล่านี้เนี่ยเพื่อปกป้องโลกจากพายุที่พัดมาจากทิศใต้หากไม่มีซิดโลกทั้งใบจะถูกทำลายด้วยแรงลมเหล่านั้น ครั้งหนึ่งมีไข่ของซิดเนี่ยตกลงสู่พื้นโลกและแตกออกของเหลวจากไข่เพียงใบเดียวไหลทั่วเมืองไปถึงหกสิบเมืองและแรงกระแทกของมันทำให้ต้นซีด้ากว่าสามร้อยต้นหกโค่น โชคดีครับที่เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักโดยปกติเนี่ยซิสจะค่อยๆวางไข่ลงไปในรังอย่างระมัดระวังทว่าในครั้งนั้นไข่ใบนั้นเน่าและมันได้โยนทิ้งอย่างไม่สนใจผลเลยเป็นเช่นนั้น อันนี้จากตำนานนะครับ ซิสเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าเรนานิมเพราะมันคือนักร้องแห่งสวรรค์ด้วยเหตุที่มันมีความสัมพันธ์กับดินแดนแห่งสวรรค์จึงถูกเรียกว่าเซกวีซึ่งหมายถึงผู้มองเห็นหรือผู้หยั่งรู้ครับ อีกนามหนึ่งก็คือบุตรแห่งรังนั่นเองครับในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Son of the Nest เพราะลูกของมันไม่จำเป็นต้องพักออกจากไข่โดยการอุ่นของแม่แต่จะผุดออกมาจากรังราวกับเกิดขึ้นได้เองโดยปาฏิหาริย์เช่นเดียวกับเรเวทานครับซิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาหารศักดิ์สิทธิ์ที่จะถูกจัดถวายแด่ผู้ชอบธรรมในยุคสุดท้ายเพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกเขางดเว้นการกินสัตว์ปีกต้องห้ามมาตลอดชีวิต อันนี้ตำนานยิวนะครับไม่ใช่ของคริสต์และในคำสอนของยิวเองเกี่ยวกับการสร้างโลกในวันที่ห้าวันที่สิ่งมีชีวิตถูกสร้างขึ้นเพื่อปกครองเหนือท้องฟ้าซิดถูกยกเป็นพยานแห่งสิ่งเหล่านั้นครับนกผู้สามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้ด้วยเพียงการสะบัดปีกของตน แม้แต่ชนชาติศาสนาในยุโรปก็รู้จักชื่อของซิสเช่นกัน ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยสาม ครับโจฮันเนส บัคสตอฟได้เขียนถึงมันไว้ในหนังสือซินาโกกาจูไดกาต่อมาซามูเอล เพอร์ชาสได้ถ่ายทอดเรื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ว่า อาริอาสลาวิตาได้เล่าถึงนกยักษ์อีกตัวหนึ่งชื่อบารูเอกเนว่าจะถูกนำมาอบในงานเลี้ยงวันสุดท้ายตามคำกล่าวในเตามุดนั้นระบุว่าไข่ที่ตกจากรังของมันครั้งหนึ่งทำให้ต้นซีด้ากว่าสามร้อยต้นหักโค่นและน้ำจากไข่นั้นไหลท่วมกว่าหกสิบเมืองลับบีกิมจายในบทสดุดีที่ห้าสิบยังกล่าวตามคำของลับบีเยฮูดาว่าซิสเป็นนกที่มีขนาดใหญ่เพียงพอที่เมื่อกางปีกออกแล้วจะทำให้มืดฟ้ามัวดินความสว่างของโลกหายไปเลยและในเตามุดก็มีการเล่าอีกว่าเมื่อรับบีคนหนึ่งล่องเรือในทะเลเขาเห็นนกตัวนี้แบบที่ผมเล่าไว้ก่อนนั่นเองครับ ต่อมาในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ฮัมเฟรย์ พิดูเอ็กซ์ได้บรรยายถึงซิสว่าเป็นไก่โต้งแห่งสวรรค์หรือ Crystal Rooster ครับในคัมภีร์บาวาบราดาแห่งเตามุดบาบิโลนมีเรื่องของนกขนาดมหึมาตัวหนึ่งชื่อซิสมันยืนด้วยเท้าบนพื้นโลกและหัวอยู่บนสวรรค์และเมื่อมันกางปีกออกจะบดบังท้องฟ้าจนเกิดสุริยุปราคาผู้แปลอัฏฐาภาษาอาราเมอิกบนบทสดุดีกล่าวว่านกนี้คือไก่โต้งขนาดยักษ์ที่ขันถวายแด่พระเจ้าและในหนังสืออธิบายพระธรรมโยบของอาราเมอิกก็กล่าวถึงมันเช่นกันครับว่ามันจะขันทุกเช้าเบื้องหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าและพระองค์จะทรงประทานสติปัญญาให้แก่ซิดเพื่อทำหน้าที่นั้นโดยเฉพาะ อันนี้คือตำนานนะครับส่วนในตำนานของชาวยิวซิดก็คือสัตว์ปีกแห่งสวรรค์นั่นเองเป็นราชาแห่งนกผู้ค้ำจุนขอบฟ้าผสมผสานระหว่างพลังงานแห่งนภาและพระสิริของพระเจ้าสูงสุดคือเสียงร้องแห่งสวรรค์ที่ดังสะท้อนก่อนรุ่งอรุณและคือเครื่องหมายแห่งการทรงสร้างที่เตือนให้มนุษย์ระลึกว่ามีความว่างเปล่าแห่งเวหาที่มนุษย์ไม่สามารถแตะต้องได้ก่อนจะไปถึงพระเจ้านั่นเองครับ แน่นอนครับในหมู่ pop culture ปัจจุบันหรือแม้กระทั่งผู้ที่ศึกษาตำนานหรือศาสนาย่อมรู้จักเบเฮมอธและเลเวียธานแต่แตกต่างจากสองอสูรร้ายที่โลกรู้จักกันดีชื่อของซิดกลับจางหายไปในสายลมแห่งตำนานถูกกลืนหายด้วยกาลเวลาจนแทบไม่มีใครเอ่ยนามของมันอีกเลยหากคุณสังเกตดีๆเนี่ยตามอนิเมะหรือตามหนังเนี่ยมักจะพูดถึงเบเฮมอธหรือเลเวียธานมากกว่าซิดด้วยซ้ำทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมอสูรแห่งนภาผู้ถูกสร้างให้เทียบเคียงกับเลเวียธานและเบเฮมอธกลับไร้ร่องรอยในคัมภีร์ไบเบิลคำตอบนั้นอาจซ่อนอยู่ในรากของประเพณีปากเปล่าโบราณของยิวนั่นเองครับในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมมีเพียงเลเวียธานและเบเฮมอธที่ถูกกล่าวถึงอย่างชัดเจนในหนังสือพระธรรมโยบแต่สำหรับซิสมันไม่เคยถูกจารึกลงในพระคัมภีร์ฉบับใดเลยเรื่องราวของมันปรากฏเพียงแผ่วเบาในตำนานของมิดราชและคัมภีร์รองอย่างสองเอโนกหรือพาซิสตาราบาตีซึ่งส่วนใหญ่ถูกเขียนขึ้นภายหลังยุคพระคัมภีร์หลายร้อยปีนั่นทำให้ซิสถูกมองว่าเป็นเพียงเงาของอีกสองอสูรไม่มีภาพลักษณ์แน่ชัดไม่มีบทบาทในแผนของพระเจ้าและถูกมองข้ามจากศาสนจักรยุคหลังที่ต้องการกรอบจักรวาลแบบสองขั้วตรงข้ามแผ่นดินกับท้องทะเลแทนที่จะยอมรับอสูรแห่งนภาตัวที่สามซึ่งอาจทำให้สมดุลทางเทววิทยาสั่นคลอน นักเทววิทยาหลายคนจึงเชื่อว่าการหายไปของ Ziz ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันคือผลจากการตัดทอนของตำนานเดิมเพื่อให้จักรวาลของพระเจ้าดูเรียบง่ายและคนเข้าใจมากขึ้นไม่ใช่การแก้ไขนะครับเอาจริงเนี่ยถ้าเกิดโดยสรุปแล้วเนี่ยหมายความว่า Ziz เนี่ยมันถูกเล่าปากต่อปากมาตั้งแต่แรกทำให้เรื่องราวของมันเนี่ยไม่ถูกบันทึกอย่างชัดเจนนั่นเองครับ มาถึงในช่วงของสัญญากันบ้างหากเลเวียธานเบเฮมอธและซิสคืออสูรทั้งสามที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นในเวลาเดียวกันบางทีพวกมันอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ร้ายในตำนานครับแต่มันคือภาพสะท้อนของโครงสร้างจักรวาลที่เชื่อมโยงกันด้วยระเบียบของความโกลาหลในเวลาเดียวกันในเชิงเทววิทยาโบราณสัตว์ทั้งสามนี้ถูกมองว่าเป็นตรีเอกภาพด้านตรงข้ามของพระเจ้าอย่างที่ผมบอกให้คุณผู้ชมทราบครับในศาสนาคริสต์พระตรีเอกานุภาพมีอะไรบ้างพระบิดาพระบุตรและพระจิตนั่นเองครับและสัตว์ร้ายทั้งสามนี้ก็คือเบเฮมอธเลเวียธานและซิสเป็นคู่ตรงข้ามสามพลังแห่งความปั่นป่วนที่ดำรงอยู่คู่ขนานกับพระสิริเป็นการจำลองโครงสร้างศักดิ์สิทธิ์ในนิมิตแห่งความมืดเบเฮมอธพลังแห่งปฐพีความมั่นคงและความดื้อรั้นของสสารเลเวียธานคือห้วงสมุทรที่ลึกจนมองไม่เห็นเป็นจิตไร้สำนึกความกลัวและความลับของจิตวิญญาณส่วนซิสอสูรแห่งนภาผู้ปกคลุมท้องฟ้าราชาแห่งอากาศด้วยปีกที่ยิ่งใหญ่บดบังดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของจิตสำนึกและเสรีภาพครับสิ่งที่สูงส่งแต่เปราะบางที่สุดในจักรวาลของมนุษย์เมื่อทั้งสามถูกรวมกันพวกมันคือจักรวาลแห่งความโกลาหลที่ดำรงอยู่ใต้ระเบียบของพระเจ้าราวกับพระองค์ทรงสร้างสมดุลระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งป่าเถื่อนเพื่อให้โลกยังดำเนินอยู่ได้ดังนั้นซิสจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่สัตว์ในตำนานครับแต่มันคือเงาแห่งฟ้าสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานที่เหยียดถึงสวรรค์และเตือนมนุษย์ว่าแม้เราจะมองขึ้นไปยังท้องฟ้าอันไร้ขอบเขตเพียงใดก็ยังมีสิ่งที่ใหญ่กว่าเรากางปีกเฝ้าดูอยู่เหนือเส้นขอบฟ้านั้นเสมอ ในเทววิทยาแบบคริสต์เนี่ยพระจิตเจ้าคือลมหายใจของพระเจ้าครับเป็นพลังที่ประทานชีวิตสติและระเบียบเข้าสู่ความว่างเปล่าในปฐมกาลพระจิตเจ้าโบยบินอยู่เหนือผืนน้ำที่วุ่นวายนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งระเบียบถือกำเนิดขึ้นจากความโกลาหลแต่ในมุมมองของตำนานยิวบาบิโลนที่เก่าแก่กว่าความโกลาหลไม่ได้หายไปครับเพียงถูกตรึงไว้ด้วยอำนาจของพระเจ้าและอยู่ในรูปแบบของความโกลาหลนั้นคือสิ่งที่เราเรียกว่าเบเฮมอธเลเวทานและซิดนั่นเองครับดังนั้นหากพระจิตเจ้าคือลมหายใจแห่งระเบียบที่โบยบินเหนือฟ้าสวรรค์สัตว์ทั้งสามนี้จึงเปรียบดังลมหายใจแห่งความปั่นป่วนที่อยู่ใต้บัลลังก์แห่งท้องฟ้าเป็นพลังตรงข้ามที่ยังถูกพระเจ้าใช้เพื่อทำรงสมดุลแห่งจักรวาลในอีกมุมหนึ่งซิสอาจสะท้อนภาพกลับของพระจิตเจ้าโดยตรงเพราะทั้งคู่ล้วนเป็นสิ่งแห่งอากาศพระจิตเจ้าเป็นสายลมที่มอบชีวิตส่วนซิสคือพายุที่กลืนกินแสงอาทิตย์หนึ่งคือพลังแห่งการสร้างอีกหนึ่งคือพลังแห่งการกลืนสู่ความว่างเปล่าบางทีความสัมพันธ์นี้ทำให้ซิสเนี่ยเป็นสัญญาที่ถูกกล่าวถึงน้อยกว่าสัตว์อีกสองตนเพราะมันคือสิ่งที่อยู่ใกล้ขอบเขตสวรรค์เกินไปจนความเข้าใจของมนุษย์ไม่อาจเอื้อมถึงก็เป็นได้ครับแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับและอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ The Mythos Requiem สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ